ควาย เจอเกลียต่อไป เจอควาย
เฮ้ย เดี๋ยวไม่เดือนจังหวะ
เดือนนะนางวะเฮ้อป่วยล็อกที่บักเลียเฮ้ย
โอ้ยมาเรียนโกจนาเออ
เฮ้ยตันเกลีย
มัวแต่คว่ำ เออ
ขายขายให้มันเลย เอา ตามโค้ยเลย ตามไป
เอ้ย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 
บุญ ตามหน้าโค้ยแล้วไว้ถอย
ตกใจควาย
บุญ บุญตามเกลียนะตามโค้ยบุญ
รีแอคไม่เจอควาย
ถอยถอยบุญ
น่าจะเลยจุแล้วกี้
เดียวมาก็รอไปเจอบุญ บุญ
ไอ้นี่ของเสียแล้วนะให้ไปอีเดือนว่าบุญไม่เอ้ยมันให้ว่าเดือนนะ
บุญ บุญไอ้เจียนางว่าคุยเลยมากี่บุญสูง
เฮ้ยไอ้ก้อนมาตะตัวเออ
บุญ แต่คุยเลยจ่อ
เฮ้ยอ๋ออย่าที่ห่าน
อานานามึงขี้พื้นบอก
เฮ้ย ห่านเฮ้ยอ่ะเนี่ย ไอ้รถก็ให้หนึ่งเรื่องของเรื่องให้กับเก็บไปไอ้
ไอ้รถก็ให้นะน้องอยู่บน เมื่อกี้ได้กล้าพื้นบอกให้เลยฮะ เมื่อกี้จะปลอกก็เข้าใจฮะ
ไอ้มะเนาะมะบุกก
เอองานไป มากันนะน้อย ปลอกสบู่นกแก้ว
ไอ้เตอร์ที่หน้าเยอะหนู
บุญ เดี๋ยวอ่ะบุญเจ๊จะตามรถเลี้ยวเยอะๆมาหรอ
น้องมาปานให้จะคุยหนู
คุยมาไอ้ยี่เลยมันก็เลี้ยวรถจำอ่ะเนาะ มาเปรียบพรมมาไปยืน บุญ
ลองดูหน่อยละไหมสเกิลกีไอจีก็สเกิล
ตามบุญมา เออ
แวะมากินข้าวที่บ้านนะคะ
เออ
แล้วก็กลับ <laughs> กลับไปโรงช้างเหมือนเดิม
ไป ไป
ไม่มีที่มัดโลมันพัง
โรงพังไม่มีที่มัด ตรงนี้ก็แดดนะ ก็คือแวะมาเดินเล่น
แวะออกกำลังกาย
นั่นแหละ <laughs>
ยอดเออ
เจออะไร
เออ
เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยมาดาที่เจ็ดโด ต้องจะแป๊บเดียวไปหมอน
เราดิงเต้
ว่ามาทำวันนั้น
ดิงเต้จิตนะแป๊บเดียว ด่างตูดนะพีทนะ
อาบน้ำไม่ทั่ว ข้ามถนนค่ะ
มาละคุยไปเออ
ไปไปหยุด <laughs> สัญญาณมือหยุดรถ
เกลี้ยไอ้
<laughs>
อีหนูอ่ะนะตัวเกลี้ยมั่ง
น้องอาลี
เฮ้ยเฮ้ยควาย
อีหนูจะไล่ควาย
รีแอคกันลินรีแอคกันลินว่าเจอควายค่ะ งวกนอกกับปืดปืนไว้
มองแม่ได้เลย ไอ้ยอมไปแล้ว เฮ้ย
ขี่ช้างไล่ควายไปเรื่อย
ขี่ช้างไล่ควาย
ไปจ้างไล่ควาย
<laughs> ทำไมเจ้าของควายมาอยู่ตรงนี้
กลัวช้าง
ขี่ช้างไล่ควายค่ะ ช่วยเขาเลี้ยงควายวะดูแล้วดูเจ้าของควาย <laughs> ดูอลินอลินไม่เคยเห็นนะคะอลินก็กลัว ตัวใหญ่กว่าอลินอีก <laughs> มาเตือนแต่แรก จบคลิปกี่จีแล้ว ดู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 ควายนั้นเดินไปหาสมใจก็ก็สมใจเตะก็ <laughs> ควายนั้นก็เดินตามสมใจ <laughs>
เกลือกี้ก็ห้าเรื่อย
เดินตามสมใจเฉย <laughs> ควายก็ขี้สงสัยเนาะ <laughs> ดูรถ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  เดินเดินหลบรถเดินหลบรถแรงยังอลิน <coughs> หลบรถแรงมากเลย อืมนิสัยเหมือนแม่อลินอะนะคะสังเกตดูเวลาเดินกับแม่ป๊อปนะฮูฮาฮูฮาอย่างนี้เลย เดินแบบว่า จะตื่นตื่นหน่อยแต่กับแสงเดือนแสงเดือนจะมาดนิ่งนะคะไม่ไม่ตื่นเลยทีนี้ก็จะทำให้น้องอลินไม่ตื่นตามนะก็ตื่นอยู่แต่ว่ามันไม่ได้กระตุกกระตากเหมือนป๊อปอะ ดูดูหลบรถดูดูดู เฮ้ยยาช่วยหนูด้วย คุณยาก็อ่ะไปทางนู้นหลานดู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 ผักนะคะเออเออไปทางนู้นรถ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  <laughs> เขาใช้งวงผลักหลานเขาด้วยนะคะ ระวังรถ เออ นี่ก็มาถึงก่อนสมใจหายไปไหนล่ะ ก็คือ สรุปว่าก็แวะไปกินข้าวนะคะ ไปไปมาไปเดินเที่ยวเดินเล่น ให้สมใจได้ออกกำลังกาย
君の虜になってしまえばきっと。
เดี๋ยวจะใส่เพลงคิมิโนโตะให้ <laughs> ควายเมื่อกี้ก็เกิน ดีแล้วสมใจไม่วิ่งไม่เตะเอา เกียร์เย็นเสือ
แกเพื่อนยิ่งมายิ่งจะคืน
ไปหลักตัวเองค่ะ <laughs> ควายเมื่อกี้ไปถึงตู่สมใจแล้วเมื่อกี้
ไอ้หุ้ยตัดงุนกวาดไอ้เจียงเลยเนาะ ฮะ เออยิงกระแดงหนึ่ง ไอ้กูเด้ว่าคุณจะถ่ายรูปเนี่ยแบบแบบ
<laughs> เนาะแม่เมื่อกี้เราจะหาย
เวลายิงกระแดงนะ
<laughs> ซึกซึกซึก
เออฮะ
ดีแล้วสนใจไม่เตะเอา ก็ถึงแล้วนะคะ ก็ยังไงก็น้องพิงไปแล้วนะคะยังไงสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจช่องแม่ป๊อบน้องอดินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ